ค่ะกลับมาติดตามนะคะกับหุ้นไทยใหญ่อุดมนะคะกันอีกครั้งค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่กันกันคริตเกตสัมพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
นะคะก็ต้องซิเจยุอีซินิหัวชัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช่นกันครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะก็ของชาวไทยเชื้อสายจีนนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะในช่วงนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยก่อนที่จะทำการปิดการทำการพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้ความคึกคักจะเป็นอย่างไรที่สำคัญวันนี้ PTTOR ก็เข้าด้วยเช่นกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องราวต่างๆต้องขอต้อนรับนะคะคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณนิกค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับพี่จอยพี่การครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็ถือว่าเมื่อวานนี้จากที่ บวกเพิ่มเติมกันมาก็มีการติดลบลงมาเล็กน้อยนะคะ ต้องถามทางคุณนี้ค่ะว่าในสัปดาห์นี้แนวโน้มทิศทางในการลงทุนรวมถึงตลาดหลักทรัพย์บ้านเราจะเป็นทิศทางไหนต่อคะ
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดบวกขึ้นมาประมาณสัก 4-5% นะซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกันแล้วก็ตอบรับประเด็นบวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเรื่องของมาตรการกระตุ้นสหรัฐ
ครับ
1.9 ล้านล้านที่น่าจะออกมาในช่วง 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็เลยทำให้ประเด็นบวกตรงเนี้ยมันซึมซับอยู่ในดัชนีไปค่อนข้างมากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามองว่ากรอบของเซ็ตเนี่ยน่าจะยังเป็นลักษณะไซด์เวย์คล้ายๆกับในช่วง2วันที่ผ่านมาคือด้านบนเนี่ยเราคิดว่าน่าจะยังไม่ผ่านระดับ 1,530 จุดนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยแนวรับก็อยู่ที่ 1,507 นะครับแล้วก็แนวรับสำคัญเนี่ยคือ 1,500 คิดว่าน่าจะยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนเนี่ยอาจจะค่อนข้างเงียบเหงานิดนึงเพราะว่าตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยก็ปิดทำการไปเนื่องในเทศกาลตรุษจีนแต่ว่า อาจจะเป็น อีกประเด็นที่อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยคึกคักเพราะว่าในเอเชียก็เหลือแค่ไม่กี่ตลาดนะครับที่เปิดแล้วก็ในฝั่งของต่างประเทศทางฝั่งของตะวันตกเองเนี่ยยุโรปอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้มีการปิดทำการเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ ได้เห็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างที่จะเทรดกันคึกคักแล้วก็วันนี้เนี่ย OR ก็เข้าตลาดด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสปอตไลท์ตัวหนึ่งเหมือนกันในสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับ
ครับ นอกจาก OR แล้วนะครับคุณนิกมองว่าในช่วงที่ตลาด sideway ออกด้านข้างแบบนี้นะครับขึ้นนิดขึ้นนิดลงหน่อยเนี่ย หุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่เรายังไม่ได้พูดถึงครับ
คือถ้าย้อนกลับไปในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ถูกไหมฮะที่ลีดตลาดขึ้นมาหลักๆเลยเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่ม
ครับ
Set 50 นะครับพลังงานแบงก์ปรับตัวขึ้นมาทีนี้ถ้าเราดูแยกย่อยเป็นแต่ละ sector เนี่ยพลังงานผมเชื่อว่าน่าจะยังค่อยๆขยับขึ้นต่อได้อย่างวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นบวกจากทั้งของตัวปตท.สผ.นะที่น่าจะหนุนราคาน้ำมันน่าจะหนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานฟอสซิลเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะยังปรับตัวขึ้นได้อยู่ส่วนกลุ่มโรงไฟฟ้าที่พักตัวลงมาในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาเพราะว่า1ค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มแข็งซึ่งพอแข็งปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นบวกนะครับสำหรับ ตัวหุ้นโรงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นพลังงานผมเชื่อว่ายัง lead ตลาดส่วนแบงก์เนี่ยระยะสั้นอาจจะเห็นการพักตัวเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยจริงๆมีตัวเลขเงินเฟ้อของหลายประเทศที่ตลาดจับตานะครับจีนเยอรมันแล้วก็สหรัฐซึ่งตลาดคาดว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อดีเนี่ย อัตราดอกเบี้ยน่าจะเห็นการทยอยปรับขึ้นได้แล้วก็เป็นบวกกับแบงก์แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเงินเฟ้อ ของจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยต่ำกว่าคาดนิดหน่อยส่วนเยอรมันเนี่ยตามคาดเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้มีประเด็นบวกเพิ่มเติมที่จะทำให้กลุ่มแบงก์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้ในระยะสั้นนะเพราะฉะนั้นแบงก์อาจจะเริ่มพักๆเพลาๆลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตลาดเริ่มที่จะ sideway เนี่ยผมคิดว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยน่าจะกลับมาเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้เนี่ยตัวแรกเลยที่เป็นหุ้นเด่นของทางฟินันเซียเนี่ยที่เราเลือกมาคือเราเลือกตัว TKS มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับคือ TKS เนี่ยถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับจาก6บาทขึ้นมา7บาทกว่าในช่วงระยะเวลาแค่ประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยแต่ว่าในแง่ของพื้นฐานเนี่ยเราเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยยังคงถูกเกินไปนะครับต้องบอกว่า TKS เนี่ยถือหุ้น Synnex อยู่เนี่ยประมาณ 38% เกือบ 40% ถ้าคิดเฉพาะมูลค่าของ Synnex เองเนี่ยนะครับ turn มาเป็นมูลค่าของ TKS เนี่ยอย่างน้อยๆแต่ผมคิดว่าควรจะต้องได้ประมาณสัก10บาทอันนี้คือนับเฉพาะหุ้น Synnex นะครับไม่รวมธุรกิจของ TKS ที่เขามีอยู่เลยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโรงพิมพ์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าบวกตรงนี้เข้าไปด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าราคาเหมาะสมของ TKS ที่ควรจะเป็นเนี่ยควรจะอยู่ที่ 11.70 บาท นะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันที่ประมาณสัก7บาทต้นๆเนี่ย upside ยังเหลืออีกมากปันผลเองผมเชื่อว่าก็น่าสนใจนะครับถ้ามองปี 2021 เนี่ยที่ผลการดำเนินงานจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ยผมเชื่อว่าปันผล TKS เนี่ยน่าจะอยู่ระดับประมาณสักแถวๆ 8% ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในมุมไหนเนี่ยผมเชื่อว่า TKS เนี่ยยังดูค่อนข้างถูกแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวแรกที่แนะนำนะครับ
ครับ
ส่วน
ครับผมขอเจาะ
ครับผม
TKS ที่นึงครับแนวโน้มการเติบโตของผลประกอบการทั้งรายได้และกำไรในปี 2564 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือต้องบอกว่าปี 2564 เนี่ย น่าจะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับตัว Synnex ด้วยนะครับคือผลการดำเนินงานตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเกินครึ่งหรือเกือบจะทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตัวส่วนแบ่งกำไรจาก Synnex นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Synnex ดีซึ่งปีนี้ผมเชื่อว่าดีเพราะว่า1สินค้า Apple ก็ขายดี2เรามีเรื่องของ 5G มาซึ่งพอ 5G มาปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยน device ต่างๆมีการลงทุนเรื่องของ IT ต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น Synnex ซึ่งเป็นผู้ค้าส่งสินค้า IT อันดับ1ของประเทศเนี่ย ได้อานิสงส์ไปเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นถ้า Synnex ดี มันก็ส่งผลมาที่แม่อย่าง TKS เหมือนกันในขณะที่ธุรกิจโรงพิมพ์ของ TKS เนี่ยผมเชื่อว่าจากปีที่แล้ว 2020 ที่อาจจะ square หรือขาดทุนนิดหน่อยเนี่ยปีนี้น่าจะค่อยๆ turn กลับมามีกำไรได้แล้วก็อาจจะเห็นภาพ ที่จะเปลี่ยนไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นในอนาคตเพราะว่าก็มีแนวคิดเหมือนกันที่จะทำเรื่องของตัว flexible packaging ด้วยนะครับสำหรับ TKS ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างโอเค outlook นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมปีนี้เราเชื่อว่ากำไรน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ
ครับผมก็ตัวแรกนะครับก่อนที่เราจะเบรกกันนะครับ คุณนิกได้ให้แนะนำ TKS Technology นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Synnex ซึ่งเป็นผู้ค้าส่งนะครับ สินค้า IT อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับโดยที่ราคาเป้าหมายไว้ที่ 11 บาท 70 นะครับซึ่งก็ถ้าเทียบกับราคาปิดเมื่อวานที่ 7 บาทต้นๆนี่ถือว่ามีupside สูงมากนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ TKS เป็นหุ้นที่ให้เงินปันผล ในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับ 7-8%ทุกปีต่อเนื่องเสมอ โดยส่วนใหญ่จะจ่ายปันผลปีละประมาณ 2 ครั้งใช่ไหมครับ ครับผมก็ได้ทั้ง upside สูง
ครับผม
แล้วก็อัตราเงินปันผลที่สูง น่าจูงใจพอสมควรครับ
คืออาจจะพูดถึงกลุ่มท่องเที่ยวก่อนอย่าง AOT ที่ประกาศออกมาแล้วขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้อาจจะเป็นการ
ค่ะ
warning แล้วกันนะเพราะว่าคือขาดทุนของ AOT ที่ออกมาเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับมันคิดเป็นประมาณ 60% ของทั้งปีทั้งที่อันนี้เป็นขาดทุนเฉพาะไตรมาส 1ไตรมาสเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้เห็นการปรับประมาณการลงเหมือนกันนะครับสำหรับแนวโน้มทั้งปีซึ่งอาจจะเป็น indicator สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวอื่นๆด้วยนะครับโรงแรมสายการบินต่างๆที่น่าจะได้เห็นผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยออกมา ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควรแล้วก็อาจจะแนวโน้มต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่1ด้วยนะอันนี้จะเป็น warning ก่อนว่ากลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นคิดว่าอาจจะเผชิญแรงเก็งกำไรนะครับทีนี้เนี่ยจะมีหุ้นแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทางฟินันเซียจริงๆก็แนะนำมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้แล้วก็คือตัว TVO นะครับเราจะเห็นข่าวว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมีข่าวว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยขาดตลาดนะครับมีจำกัดการซื้อต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้ตัวน้ำมันถั่วเหลืองนะครับซึ่ง TVO เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะได้ในส่งเชิงบวกนะเพราะว่าเป็นสินค้าทดแทนกันได้ ถ้าน้ำมันปาล์มขาดปุ๊บดีมานน่าจะไปที่น้ำมันถั่วเหลืองมากขึ้นแล้วก็เราเริ่มเห็นราคาขายน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับจากระดับประมาณสัก 42 ถึง 44 บาทในช่วงปลายปีที่แล้วต่อขวดเนี่ยนะฮะตอนนี้ขึ้นมาระดับประมาณ 48 ถึง 52 บาทต่อขวดแล้วอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น catalyst ระยะสั้นนะครับในช่วงนี้ที่น้ำมันปาล์มขาดนะครับแล้วก็ทำให้ผลการดำเนินงานของ TVO เนี่ยเราเชื่อว่าไตรมาสที่4แล้วก็ไตรมาสที่1เนี่ยน่าจะได้เห็นการเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็อีกอันนึงคือ TVO เนี่ยจุดเด่นคือเป็นหุ้นที่มี PE ค่อนข้างต่ำนะ PE ประมาณสัก10ต้นๆ11เท่าปันผลก็ค่อนข้างดีนะประมาณสัก 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ valuation ค่อนข้างน่าสนใจราคาเป้าหมายเนี่ยให้ไว้ที่44บาทแล้วก็ถ้าเกิดว่า TVO ออกมาดีเนี่ยอีกตัวนึงที่ เป็นจะเรียกว่าเป็นลูกของ TVO หรือว่าเป็นบริษัทที่ TVO ถือหุ้นอยู่อย่างเช่นตัว PDG นะที่ ทำขวดน้ำมันถั่วเหลืองให้เนี่ย คนนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะสำหรับตัว PDG ก็ให้ไว้เป็นอีก2ตัวเป็น trading idea วันนี้นะครับ
ครับคุณนิกมีราคาเป้าหมายของ PDG ไหมครับ
PDG เนี่ยด้วยความที่ทางเรายังไม่ได้ cover แล้วก็ในตลาดเนี่ยไม่ได้มีใคร cover เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายให้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมให้เป็นกรอบทางเทคนิคดีกว่านะครับสำหรับตัว
ครับ
PDG เนี่ยต้องบอกว่าระยะสั้นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณแถวๆ 3.6 ขึ้นไปได้นั้นอันนี้เนี่ย upside จะเปิดเลยนะครับในเชิงเทคนิคมีโอกาสขึ้นไป test ระดับประมาณ 3.8 นะครับ
ครับผมก็ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ PDG ก็คือเป็นบริษัทProdigy นะครับเป็นบริษัทลูกของ TVO ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านผู้ผลิตขวดเพชรโดยเฉพาะนะครับขวดพลาสติกนั่นเองนะครับซึ่งก็ลูกค้าหลักก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
TVO นั่นเองแล้วก็นะครับครับผมในส่วนของ
TVO
TVO ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่คุณนิกพูดถึงว่าราคาถั่วเหลืองขยับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับจาก 42 ถึง 44 บาทเนี่ยขึ้นมาเป็น 48 ถึง 52 บาทนะครับก็เป็นตัวกระตุ้นราคา TVO ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญ Q4 ที่ผ่านมาและ Q1 ปีนี้น่าจะดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ ก็ได้ sentiment ระยะสั้นๆด้วยอย่างที่บอกจากปาล์มที่ขาดตลาดเพราะฉะนั้นถั่วเหลืองก็น่าจะคนอาจจะหันมาซื้อน้ำมันถั่วเหลืองที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอในเดือนถัดไปมีนาเมษาตรงนี้นะสถานการณ์มันอาจจะค่อยๆกลับมาปาล์มน่าจะเริ่มค่อยๆกลับเข้ามาแต่ว่าอย่างน้อยในช่วงนี้ก็น่าจะเป็น sentiment ที่ดีสำหรับ TVO ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้า แฟนคลับที่ชอบหุ้นปันผลนะครับ TVO ก็ให้เงินปันผลในอัตราที่น่าพอใจนะครับประมาณ 5% ทุกปี
ใช่ครับแล้วก็คือต้องบอกว่าจ่ายค่อนข้างสม่ำเสมอและเป็นหุ้นที่ PE ค่อนข้างถูกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า downside น่าจะจำกัดนะฮะ
ครับผมวันนี้เราก็ได้หุ้นปันผลเด่นๆหลายตัวนะครับคุณจอย
ใช่ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณวีรวัฒน์นะคะวิโรจน์โภคานะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
TVO ประมาณ 5% นะครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่จอยพี่การสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะพี่การขออนุญาตสรุปสั้นๆเล็กน้อยค่ะ
ครับได้ครับ ตัวล่าสุดที่ให้ไปนะครับ TVO นะครับราคาเป้าหมายที่ Financial Service ให้ไว้คือ 44 บาทนะครับคาดว่าจะมีอัตราเงินปันผลประมาณ 5% ต่อปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเบรกแรกนะครับหุ้นแนะนำอีกตัวหนึ่งคือ TKS Technology นะครับบริษัทเป็นผู้นำด้านการพิมพ์รายใหญ่ของประเทศไทยซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Synnex นะครับซึ่งเป็นผู้นำด้าน การค้าปลีก สินค้า IT อันดับหนึ่งด้วยนะครับซึ่ง Synnex เนี่ยคาดว่าเติบโตสูงทำให้จะเอื้อประโยชน์ต่อ TKS อย่างสูงนะครับทำให้ราคาเป้าหมายที่ Financial Service ให้กับ TKS ในปีนี้นะครับ อยู่ที่ 11.70 บาทนะครับถ้าเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ที่ 7.30 บาทเนี่ยเรียกว่ามี upside สูงถึงประมาณ50กว่า 50% ทีเดียวนะครับโดยที่ TKS เองก็เป็นหนึ่งในหุ้นปันผลยอดนิยมนะครับทุกปีจะจ่ายปันผลในอัตราประมาณ 8% ต่อปีนั่นก็เป็นหุ้นเด่นที่ทาง Financial Service ร่วมฟันธงกับเราในรายการวันนี้ครับ
น่าใช่แล้วล่ะค่ะและต้องบอกว่าตอนนี้อีกประมาณ 1-2 นาทีเนี่ยตลาดก็จะเปิดแล้วหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่านักลงทุนเนี่ยก็จับจ้องอยู่หน้าจอเพราะว่า PTTOR ก็เข้าเรียกว่ามาเทรดวันแรกด้วยเช่นกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือบอกว่าตั้งไว้แล้วเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่
ครับผม เข้าเทรดวันแรกนะครับ
18 บาทแต่ เป้าเนี่ยจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งนักวิเคราะห์หลายสถาบันก็ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 22 บาทนะคะแต่
ครับราคาเปิดแล้วครับคุณจอย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดมาเปิด20
เปิดหรือยังคะ
20 26บาท50ครับสูงสุด 20 27 บาทก็บวกขึ้นไป
อู้
48%
48% ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็รอรุ้นกันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะต่อจากนี้นะคะตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วนะคะกับดิฉันจอยภัทรนิตโสพลอนันต์ชัยค่ะและคุณกันกันกริเกตสัมพันธ์นั่นเองนะคะในหุ้นไทยใหญ่ดมนั่นเองค่ะเดี๋ยวติดตามกันได้ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงกับฟันธงลงทุนค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ